อ้ำอ้ำก่อนอ้ำโชว์ก่อน
อ้าว เก่งจังเลยไอรีนจ้า ฝนตกไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ พอก็เลิกงานนะครับ มาฮอดร้านแล้ว จะเตรียมของลงไป ซักผ้านะครับ เพราะว่ามื้ออื่นของงานยามเช้าเนาะ ไปเดี๋ยวค่อยเบิ่งในร้านนำกันครับว่าสองสาวนั้นพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ หรือว่า น้องไอรีนตื่นไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าละ9 โมงแล้วครับ8 โมงกว่าจะ9 โมงละ เพิ่งจะเลิกงานมา เอาผ้าเอาหยังเขามาซักร้านครับผมมื้อนี้ ไปเข้าไปเบิ่งด้านในนำกันครับ
สบายดี สวัสดีจ้าเนาะอันนี้ก็ส่งเข้าไว้แล้วก็เอาไอรินไว้กับพ่อ แล้วก็จะมาป้อนข้าวไอริน เล่นเหนื่อยหรือยัง เล่นเหนื่อยหรือยังจะเอ ไปกินข้าวกัน
กินข้าว
แม่เพิ่งซักผ้าเสร็จ
กำลังเป็นเด็กแว้นเลย
ซักผ้าเสร็จ ตัดผักเสร็จแล้วจะมาป้อนข้าวเด็กน้อย
เออ
ป้า
ซ้อมกิโลแต่แข่งกับไอ้
มากินข้าวกันไป
ได้กินข้าว
กินข้าวกัน
ข้าว
ข้างขา
กินขาเพื่อนเพื่อนนะ
เอาปั่นปั่นปั่น
เอาออกนี่สิยอมออกบ่นอนี่เนาะ
ปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่นจ้าไปกินข้าว
ไปกินข้าวกันไป
กินข้าวก่อนนะอาบน้ำค่อยมาเล่น
สวัสดีจ้าแล้ว สวัสดีจ้าก่อน
กับ FC ใหม่สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาขี่จักรยานกับหนูนะคะ เอาไปแข่งกับไอ้
ไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวไป
ไปกินเป็ด มามา นี่มามาเอามันนี่
นี่หัวเป็ด
คือหัวเป็ดกะทิเลียหัวเป็ด
นั่งดีๆนั่งดีๆ
นะมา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  นี่ อร่อยจุดจุดเอา ก็จะเอาหัวเป็ดอีก เอามามา อ้ำอ้ำมามามาอร่อย เอามามามาเอาไม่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 นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ้ำ
อ้ำอ้ำก่อนอ้ำโชว์ก่อน
อ้ำ เก่งจังเลย
โอ้โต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 ไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ่ะจับจับ
มามา
อ่ะ
อาโชว์โชว์หน่อยอาโชว์หน่อย
อ้ำ
อ้ำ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 
โอ้จับกล้องใส่เองเลย เก่งจังเลยจับกล้องใส่หน้าตัวเอง เอาอย่ากดลงอย่ากดลง
เอาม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 านี่นี่นี่
อ้ำ อ่ะจับจับจับแล้วก็อ้ำ
อ้ำอ้ำอ้ำทีนี้อ้ำโชว์หน่อย
อืม อร่อยจังเลย
ไม่เอาปิดหรอก
อันนี้ส้มจากช้อนเนี่ย
สองช้อน
สองช้อนใกล้จะหมดแล้ว
จะไปให้เป็นน้ำ
ใกล้จะหมดแล้ว
บ่อิ่มกับส่งอีกตอนนึง
อืม อร่อยค่ะ
โซอีกโซอีกมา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  มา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 อ้าว ว้าว
<laughs>
ก็กลืนก็เวลา
อร่อยจังเลยค่ะ
อ่ะมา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 อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยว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  <laughs> อืมจะบอกกล่อง
คือว่า
<laughs> จะบอกกล่อง
คือนางแข็งนี่จะกินเองเลยได้นี่
อืมให้ตากินเองได้เหรอ
เก่งจังเลย
อ้ำ กินข้าวเสร็จแล้วกินน้ำเลย จะได้ไม่เหนียวคอ
เอาทิชชู่มาหน่อยค่ะ เอาทิชชู่ให้หน่อย
อ้ำ เดี๋ยว
อ้ำ
อืมเอาใส่แนวห้องให้กับบ่ห้องแล้ว เคยกินมันแล้ว
เอามือดึงขึ้น
อืม
ไม่แล้วกินอีกคำเดียวอีกคำเดียว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอีกคำเดียว
มามา
นั่นนะ
คนบ่อิ่มเลยนี่
ไปกินนมเอา
มามา
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
อ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายละ
คำสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเฮียมาแล้ว
อืมเก่งจังเลย
เอาน้ำอุ่นใส่
เก่งจังเลยจ้ะ
ทีนี้กินน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยดูดกินเองกินนี่ก่อน
อืมล้างปาก กินน้ำล้างปาก กินน้ำล้างปาก อืม เก่งจังเลย หมดแล้ว
แป๊บเดียวเบิดเข้ากับเบิด
อย่างน้อยก็ได้นั่งกินเองตัวบัดนี้กินเก่งบัดนี้
มามา
อืม คายทิ้ง
<laughs> พอหรือยัง
ล้างปาก
จะดูดกินเองเหรอ
นะกินน้ำกินน้ำกินน้ำ
นี
กิน่น้ำตามเลยจ้ะ
อ่ะจับเอง อ่ะนี่นี่นี่
อ่ะกินน้ำ
อ่ะจับเนี่ย ได้
เพื่อนน่ะเพื่อนหนาวเพื่อนเห็นขวด อ่ะหยิบเอา
ดูดเอง
ดูน้ำหลอดกับเปลี่ยนได้แบบนี้
อืม
เพื่อนน่ะ
ปอดออกมาพร้อม
เออ
ให้ดูดเทื่อแรกก็เป็นเลยนะปอดออกมา
<laughs> ดูน้ำหลอดกับเปลี่ยนเว้ย รู้สึกยังไงคะกินน้ำครั้งแรก
ทางดุดังปอด
อุ้ย สนุกเลยทีนี้ได้เล่นน้ำ
มันกระเด็นไป
ไอ้พลอยเบิ่งผ่าปั่นกัน กินข้าวเสร็จแล้วไปปั่นผ่าต่อก่อน หนูก็จะอาบน้ำใช่ไหม เออ
พอแล้วลูก โอ้โอ้โอ้
ใครทำอะไรป๊าป๊าเมื่อกี้ ฮะผู้ใดยันคากันผู้ใดยันคากัน
อาย
ผู้ใดยันคากันวะฮัน ฮะ
น้องบ่ได้เห็น
ใครทำอะไรป๊าป๊าเมื่อกี้ หืม
หนูไม่ได้ทำบอกสิลูก
หืม
ไหนป๊าป๊าถามใครทำอะไร
ใครทำอะไร หืม
หนูไม่ได้ทำ
กินนมอยู่ดีๆก็เอาขามายันกัน เอามาเคลียร์ขากันออก เครียดว่าผมบ่ให้เอาอัน ตุ๊กตาเป็ด กินนมแม่เอาขายันผมออกเฉย
เฮ็ดจั่งใดเมื่อกี้เฮ็ดจั่งใด
พอใจเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
เฮ็ดจั่งใดอ่ะยันวะ เขี่ยงมันสิได้มันสิยันออก
ใช่ไหม
บ่แย่งดอกบ่แย่งดอก จับ
บ่จับดอกอีพ่อจับไว้อยู่ หืม มาเบิ่งเบิ่งอีพ่อปรับกล้องเบิ่ง เอ๊บ นี่ไง กินนมอิ่มแล้ว หืม กินนมอิ่มแล้ว เฮ้ยอารมณ์ดีแล้วพอหันเครียดให้กันอยู่ เห็นบ่ พอหันเครียดให้กันอยู่
เอาอะไรลูก
ผู้สาวหน่อยนี่
ผู้สาวน้อยเอาแต่ใจนั่นนั่น มันกินบ่ได้
โอ้ย อันนี้เป็นกล้องไหมนี่
มันขันเคี้ยวคุณแม่เนี่ยเอากัดสองอันสาม
อันนี้เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเอาเนี้ยเอานี่หนูเอานี่ เปลี่ยนกันหนูเอานี่ เอาเป็ด เอาเห็ด นี่เอาดึกจิ้มพ่อ นี่
มีสั่งของ
อันนี้ของหนู
สั่งตุ๊กตาให้นะ
นี่ของหนู เอาคนหน่อยอยากได้กล่องนะครับ เอาไปเล่นข้างนอกไหม
ไป
ไปข้างนอกไป อาบน้ำเสร็จหมดทุกคนแล้ว อาบน้ำเสร็จหมดทุกคนแล้วค่ะ เฮ้ย เหนื่อยเลย เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย <laughs> ว่าจะออกไปเลยข้างนอกครับฝนเลยตกมา ต่อไปเก็บผ้าเขามาไว้ในห้องกัน โอ้ยฝนตกลูกฝนตก ไอรีนจ้า ฝนตกไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย ฝนตกฟ้าร้อง เบิ่ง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  พ่อจับเองพ่อจับเองพ่อจับเลยอีหล่ะ แม่เก็บผ้า แม่เก็บผ้าผู้เดียวได้แล้วนะ หืม หืม จ้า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 ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง เพิ่นอยากเล่นกล้องครับเบิ่งเพิ่นเบใส่กล้อง จะเอาอะไร เดี๋ยวเราบอกมีมาเก็บผ้าก่อน มามีไปเก็บผ้าข้างนอกเข้ามาอีกอยู่ ฝนตกแห้งครับเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ว่าเก็บผ้าแล้วไปเนาะ ว่าจะไปนั่งเล่นข้างนอกไม่ได้ออกไปซ้ำ <laughs> ไอรินจ๋า ไม่ร้องไม่ร้องคืองอแงเดี๋ยวบุ้มมือนี่ ทำไมงอแงจังเลยลูก นี่ไงหมอมี่มาแล้ว เก็บผ้าเสร็จพอดี
มันตกมาประเดี๋ยวมีแต่ว่าออกไปข้างนอกที่หัวฝนที่ตก
ออกไปข้างนอกพอดี
เพราะว่ามันแดดแดดประคัก
แดดแห้งนะครับแล้วพ่อน เหมือนมาข้าวเดือดกับตกเลย
ซักผ้าบ่ฮอด3 ชั่วโมงซ้ำแห้งจนว่าแห้งบักคัก
ให้ตัวผาบ่ใหม่ <laughs> เป็นกรอบไปเลย
ไอรินเห็นไหมคะไม่ชวนไอรินออกไปเล่นข้างนอกก็ไม่เห็นฝนตกเลย
เก็บชุดชั้นในกัน
เก็บไม่ทันเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็อยากได้กล้องเครียดให้ได้นี่ค่อยบ่หันหน้ามาเบิ่งนำเนี่ย เพิ่นอยากจับกล้องแล้วบ่ได้จับครับเครียด
คือบ่แห้งดี
ดูนะบ่อย่างเอาตากข้างในกันก็ได้เพราะว่ามันตากได้ บ่นอะไรทีนี้ เฮ้ยบ่นแล้ว ข้างนอกก็ไม่ได้ไปกล้องก็ไม่ได้จับป๊าป๊าไม่ให้ถือกล้องใช่ไหมลูก
แม่ปากแล้วเหรอ
ป๊าป๊าไม่ให้ถือกล้องใช่ไหม บ่นเลย
บ่นให้ป๊าป๊าเหรอลูก
นั่นฟ้าร้องแล้วนั่น ฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้ว
ไอรินบ่นให้ป๊าเหรอ
ไปเดี๋ยวเก็บของขอตู้จะเข้าครับเก็บผ้าขอตู้กัน
เดี๋ยวแม่เก็บของก่อน คืออะไร มันคืออะไรให้ป๊าเลย
จ่ายเงินมาหัน
853 บาท ให้ป๊าเลย
ของ เอามา มามี่บอกเขาเป็นของป๊าป๊าไม่ใช่ของเล่นหนู มาให้ป๊าป๊ามา
เอามอบให้ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊า
น้องของสั่งของมาให้ครับ วานสั่งครีมวานสั่งอย่างเห็นกล้องหน่อย
ก็จะว่าเมียสร้างหยังนะคือแพงให้ก็จะว่า
เอ๊ะงานสั่งครีมมาให้ เอาหนูจะเปิดเหรอให้ป๊าป๊าเปิด
เอาออก
ให้ป๊าป๊าเปิด
อุ้ย
นี่น้องหงสั่ง
ค่อยๆค่อยๆ
น้องหงสั่งมาให้ เปิดกันเปิดกัน มันคืออะไร มันคืออะไร ดีใจจังเลยมามี่สั่งของให้ มันคืออะไรนะ เอา
ไปดูก่อน
ป๊าป๊าดีใจสิไม่ใช่หนูดีใจ ให้ป๊าป๊า
เอาให้ป๊าป๊าของป๊าป๊า มีสั่งให้ป๊าป๊า
มันคืออะไร
อามีเป็นคนสั่งป๊าป๊าเป็นคนจ่ายตังค์
ว่าแต่สั่งให้ก็ดีใจแล้ว
โมโหอย่างก็ดีใจ นี่ โอ้โห
ตลับครีม ตลับแป้งบ่
เออ สั่งของมาบอกแพงอีพ่อที่ให้นะลูกนะเออเฮ้ยค่อย
เป็นแบตกล้องครับผม ในสองก้อนเลยบ่
ๆฮะ
นี่ใส่ละกล้อง
น่าเอ้ย อันเก่ามันบวมคัก โอ้ลูกก็จะเอากล้องอย่างเดียว
นี่ ก่อนเกามันบวมครับ อ้าว ฮะ ก่อนเกามันบวมน้องเล่นลอยสั่งเห็นผมจมดู นี่มันบวมแล้วก็ก่อนในเครื่องนี่ครับเอาเข้าแล้วมันดึงออกยากดึงออกจาก
จมแสดงว่าอยากได้นะลูกเนาะ
เวลาเปลี่ยนแบตเปลี่ยนหยังมันดึงออกยากเนาะย่านตัวกล่องมันพังไปนำ
เมียบ่เมียคันว่าเมียบ่แนมก็เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
เอามันบวม
ยังว่าพ่ออยากได้นะลูกฟังนะลูกเนาะ
ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจ้ะ
เอา
ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเป็นคนสั่ง
ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะเล่นด้วยสักกับอีแม่แล้วก็ร้อยสั่งจิ
เอาเห็นแหงให้ลูก
จ้าเบิ่งกัน
เออ จากก่อนแม่จ้าเดี๋ยว
ดีใจจังเลย
โอ้ยลูกก็จะเอาตะกล้องอย่างเดียว
ดีใจจังเลย
ค่อยๆค่อย
เอามีห้อยแกะไปมาแล้วตัวนี้
ๆเหรอ
เป็นทั้งสองอันบ่ ทั้งสองอันทำไมเขาลองเช็คเบิ่งซื่อๆนี่
บอลู
โอ้เขาที่มันขอเช็คเบิ่งครับนี่ห้อยไปเขาแกะมาเลยมันมีสติกเกอร์ติดอยู่นี่เนาะ
เพื่อนนี้แพงกว่าแต่ละเทือเด้
อันนั้นมัน1,000 กว่าบาทกว่าที่นี่นะ
อันนั้นมันมีแนวซาดเด้
เออ
1,000 กว่าบาทสั่งให้เฮเลียวนี่ นี่เอาอันลูกก็จะเอาตะกล้องอ่ะตึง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 
เอาแบบเดียวกันกับตัวที่มาน้ำมันนอชาร์จเลยเธอ
เนาะ
แต่ว่าคนละสติกเกอร์
โอ้ โอ้ เออมันแบบเดียว สั่งให้สองก้อนเลย
เดียวกันแบบเดียวกัน
เอาไว้ เอาไว้ใช้งานลูก ของที่ใช้จริงเราต้องสั่งมาไว้ ตึ๊
อืม
ตึ๊ป๊าป๊าตกใจหมดเลยมาโอ้โหมามีสั่งอะไรมาทำไม
แพงโพด
กล้องนี้น้อยแพงโคตรนั่นน่ะ
อันนี้เป็นแบตมาน้ำกล่องนะครับนี่แบตมาน้ำกล่อง
เนี่ยว่าเครื่องสำอาง
บ้านเครื่องสำอางเนาะมันกับมากกล่องนี่คือยังตลับเครื่องสำอางนี่เนาะ ตลับแป้งพับไปยังสั่นเนาะ
กำลังคิดว่าให้เมียว่าสั่งอหย่างมาแพงแท้นี่เลย
ดีใจจังเลย
ใจจังเลย กล้องนี้น้อยสั่งมาส่งเขาว่าอะไรเขาบอกของผู้ใดจ้าเขาว่าของหงคำจักบาทครับเอาจังซี่
800คุณเนาะ853 บาทสองก้อน ดีใจจังเลย ดีใจ
ค่ะ
ก็สิได้เก็บไว้ก่อนท่านในชาติดอก
ง่วงแล้วไปนอน
เก็บไป คนหน่อยก็อยากนอนพอดี ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะดีใจแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บแบตกล้องไว้ดีๆกัน ไว้พอกันคลิปหน้าพี่หน้าครับผมเดี๋ยวพาคนหน่อยไปนอนก่อนเอาบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้
บ๊ายบาย
ยเอาตะกร้องอย่างเดียวบ๊ายบา
สวัสดีจ้าเลย
ย เอาสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้าจะกินมือมี่เหรอ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา
ขอบคุณเมียกัน
ย อ่ะขอบคุณตัวเล็กนี่
ขอบคุณตัวเล็กด้วย
ตัวเล็กเป็นคนบอกให้มีสั่ง
ขันเขียว เดี๋ยวเล่นกล้อง แล้วค่อยเอากล้องไปเล่น
มัมมัมมัม มัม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 ก่อน
นั่นฟ้าห้องอีกแล้ว
โอ้ฟ้าร้องฟ้าห้อง
ฟ้าห้องอีกแล้ว
ดีนะนี่ที่บอกว่าไอรินอย่าออกไปเล่นข้างนอก
ฟ้าร้องอีกแล้ว
ยังไม่รู้ว่าฝนจะตกแน่นอนเนาะ
ฟ้าร้องอีกแล้วค่ะ
นั้นบ่ฮู้ว่าฝนที่ตกดิเอามัมมัม เอาพอแล้วพอแล้ว